สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก็เป็นวันที่ หลังเลือกตั้งนะครับท้องถิ่นนะครับอบต.นะครับ แล้วก็รวมทั้งนายกอบต.ด้วยนะครับ หลายท่านก็ สมหวังนะครับ แล้วก็หลายท่านก็ผิดหวังนะครับสำหรับคนที่ได้ที่2นะครับ เพราะว่าแต่ละหมู่นะครับก็ มีท่านอบต.เพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ ตามกฎหมายใหม่นะครับ หลายท่านก็เสียอกเสียใจนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เนื่องจากเสียเวลาในการทุ่มเทมานะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับท่านอบต.อย่างไรนะครับ แต่ก็รู้สึกขอบคุณนะครับ ที่ท่านได้เสียสละนะครับ เวลาของท่านนะครับ รวมทั้ง ทรัพย์สินของท่านบางส่วนที่ใช้ในการหาเสียงนะครับ ถึงท่านจะได้ที่2นะครับ แต่ที่2ก็ อยู่ในใจนะครับ เพราะว่าชาวบ้านก็ยังมีทางเลือกนะครับ แต่ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ได้ที่1นะครับ หมายความว่า ชาวบ้านก็อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ สำหรับในวงการของชาวบ้านนะครับ ก็ชัยชนะกันก็ไม่เยอะหรอกนะครับ10 เสียง 20 เสียงนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ คนได้ที่1ก็คือได้เข้าทำหน้าที่นะครับ สำหรับคน ได้ที่2ก็ ทำหน้าที่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่มีเงินเดือนนะครับ ในฐานะที่ชาวบ้านนะครับ ก็ยังดีกว่านะครับที่ ท่านเนี่ย ได้มาเป็นตัวเลือกนะครับ ให้เป็นตัวเลือกที่2นะครับ ให้กับชาวบ้านนะครับสำหรับคนที่มาที่2นะครับ ดีกว่าที่การเลือกตั้งอบต.เนี่ย มีผู้สมัครเพียงคนเดียวนะครับ ซึ่งไม่มีทางเลือกให้กับชาวบ้านเลยนะครับ อย่างตัวนายกของเราเองนี่ไม่มีทางเลือกให้กับชาวบ้านเลยนะครับ แต่ก็ยินดีกับท่านนะครับ ที่ท่าน มาแรงนะครับ ที่ไม่มีใครกล้าแข่งนะครับ เพราะว่าการแข่งนายกนี่มันก็ต้องใช้ ทั้งเวลานะครับแล้วก็สภาพกำลังนะครับ ที่จะ ให้ได้มาซึ่งคะแนนนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ท่านที่มาที่2ก็ อย่าได้เสียอกเสียใจเลยนะครับ ความทุ่มเทของท่านนะครับ ยังอยู่ในใจของชาวบ้านเสมอนะครับ ขอบคุณที่ ท่านเสียสละนะครับ ให้เป็นที่เลือกของชาวบ้านนะครับ เพราะว่าการเป็นสีสันทางประชาธิปไตยเนี่ยครับ ชาวบ้านต้องมีทางเลือกนะครับ ก็คลิปนี้ก็อยากจะให้ ทุกคนนะครับคนที่ได้เข้ามาที่2นะครับก็อย่าเสียอกเสียใจเลยนะครับท่านก็สามารถ ทำหน้าที่นักการเมืองท้องถิ่นท่านต่อไปได้นะครับเพียงแต่ว่าไม่มีเงินเดือนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่มีเงินเดือนเช่นกันนะครับเพราะว่าเราก็เป็นชาวบ้านใช่ไหมครับท่านก็อย่าได้เสียอกเสียใจนะครับแต่ก็ขอให้ท่านได้รับคำขอบคุณนะครับที่ท่านได้ลงนะครับเป็นตัวเลือกนะครับ ของชาวบ้านนะครับ ถ้าท่านไม่ลงมานะครับไม่เสียสละเวลาของท่านนะครับลงมาเป็นตัวเลือกของชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็ไม่มีตัวเลือกครับไม่มีทางเลือกเลยนะครับ ก็ ประชาธิปไตยก็ไม่เกิดนะครับทุกชาวบ้านก็ รู้สึกแปลกๆนะครับที่ไม่มีตัวเลือกนะครับ ท่านมาให้ชาวบ้านเลือกแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะได้ที่2นะครับมันก็เป็น กลเกมทางประชาธิปไตยนะครับ ชาวบ้านก็รู้สึกขอบคุณท่านลึกๆนะครับที่ท่านเสียสละเวลามีค่าของท่านนะครับ มาให้เป็นตัวเลือกของชาวบ้านนะครับ ทั้งนี้ก็ผมเองก็รู้สึกขอบคุณนะครับ ขอท่านรับการขอบคุณจากผมด้วยครับ ขอบคุณท่านอบต.ที่2ครับ